สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละ1ตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสครับอาชักซิโอเปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงเตะในเวลา 2:00 ตรงครับฝั่งอาชักซิโอเนี่ยเรื่องตัวผู้เล่นผมก็คงไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับแต่ตัวเจ็บเนี่ยก็มีบอกมาเหมือนกันว่ามีแฟกกลองมาเยมโบกาซิมลาซี่โยอันตุสกาอาชักซิโอเนี่ยเกมล่าสุดเสมอทัวร์มา1-1ครับไม่แพ้มาแล้ว2เกมติดต่อกันแต่ก็ยังจมอยู่ท้ายตารางอยู่ดีครับก่อนหน้าเจอทรัวเนี่ยบุกไปชนะมักเซยมาได้ด้วยนะผลงาน5นัดหลังสุดก็ชนะ2เสมอ1แพ้2ครับตัวเจ็บมีเล็กน้อยครับมีมาเยมโบลาซี่แล้วก็ตุสก้า3คนนี้เจ็บอยู่ที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามทั้งหมดครับตัวผู้เล่นเนี่ยผมก็ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่หรอก ส่วนทางฝั่งของทีมเยือนครับยักษ์ใหญ่อย่างปารีสแซงต์แชร์แมงเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะโอลิมปิกมักเซยมาได้1-0ครับสภาพทีมเกมนี้ตัวเจ็บก็จะมีคิมเพมเบ้นูโน่เมนเดสดานิโลเปเรล่าพวกนี้ยังเจ็บอยู่อย่างคิมเพมเป้เนี่ยกลับมาซ้อมได้แล้วนะครับแต่ก็ยังไม่น่าพร้อมหรอกสำหรับเกมนี้เซอร์กิโอลามอสครับติดโทษแบนรวมถึงเนย์มาร์ด้วยเนย์มาร์เนี่ยสะสมใบเหลืองครบกำหนดครับต้องพักก็ต้องรอดูครับว่าโค้ชปารีสเนี่ยจะใช้ใครลงสนามบ้างครับตัวดังๆก็ยังเยอะอยู่ดีแหละเวลติ เรนาโต ซานเชส กาลอสโซแล เมสซี่ เอ็มบัปเป้พวกนี้พร้อมช่วยทีมทั้งหมดเลยวันนี้เนี่ยปารีสต้องชนะ2ประตูนะครับประตูเดียวเนี่ยไม่พอมองแล้วก็ยังดูดีกว่าครับปารีสลีกขยับมาเตะวันศุกร์ด้วยก็ต้องเอาก่อนเลยครับวันนี้ผมว่าปารีสมีสิทธิ์ทะลุ ใครอยากรับสุขกีฬาฝาก ALPHA88 ไว้ด้วยนะครับ LINE แอดอยู่ใต้คลิปนี้ทักไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ